ดูรูปนี้แล้วเห็นอะไรไหมครับ อืม น่าจะเป็นโขดหินปะการัง หรือว่าจะเป็นการเปรียบเปรยถึงความเหงาของพวกคนโสด นี่คือปลาหมึกกระดอง มันสามารถเลียนแบบสภาพแวดล้อมได้ทั้งแสงสีและพื้นผิว เป็นหนึ่งในสัตว์ที่พรางตัวเก่งที่สุดในโลก บางครั้งเวลาล่าเหยื่อ มันก็จะใช้วิธีทำแสงวุบวับวุบวับทำให้ปลาที่ผ่านมาเห็นก็ ว้าว ธี่หยดสามฉายแล้วเหรอ ไม่สนุกเลย แล้วหมึกกระดองก็จะย่องเข้าไปใกล้ๆฆ่าพวกที่หมิ่นซิกแพคณเดชน์ผมไม่ได้เป็นเกย์นะครับ เออสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของหมึกกระดองเนี่ยอยู่ในตอนฤดูผสมพันธุ์ หลังจากผสมกันเสร็จตัวผู้จะคุมเชิงเอาไว้ จนกว่าคู่แข่งจะหมดไป โดยจะแสดงลายพิมพ์สีฉูดฉาดเพื่อประกาศว่าอย่ามายุ่ง ในช่วงนี้หมึกตัวผู้ที่ขนาดเล็กกว่า รู้ว่าสู้ตรงๆไม่ได้ ก็จะย่องเข้าไประหว่างกลาง เปลี่ยนลายฝั่งหนึ่งเป็นสมศรีอีกฝั่งหนึ่งเป็นชอตรีพอผัวเผลอเมื่อไหร่ก็โชว์ทำตัวเป็นไอโจฮ่าล้อเล่นนะครับ เพื่อนผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก แต่ผมจะจัดอาวุธของหมึกกระดองไว้ที่อันดับ สิบ เพราะพิษสงที่แท้จริงของการอำพราง ก็คือการทรยศ อันดับ เก้า เล็บเนี่ยเป็นอาวุธยอดนิยมของสัตว์ใช่ไหมครับ ทั้งแข็งแรงและยืดหยุ่น แถมสึกหรอไปก็งอกมาใหม่ได้สบายๆ และนี่ก็คือกบวูล์ฟเวอรีน มันเห็นสัตว์ที่ใช้กรงเล็บแล้วก็บอกว่าฮึมอีกระเทย ที่นี่เราจะไม่ทำแบบนั้น แล้วมันก็หดกล้ามเนื้อนิ้วจนกระดูกทะลุออกมา เพื่อไปไฟกับศัตรู ดุดันไม่เกรงใจใคร กบวูล์ฟเวอรีน พอใช้เสร็จมันก็จะหดกระดูกกลับเข้าไปเอง แล้วก็รอให้แผลหาย ถึงจะดูดิบเถื่อน แต่ผมว่าถ้าคนเราใช้กฎแบบนี้ โลกอาจจะสงบสุขขึ้นนะครับ อันดับ แปด แมงกะพรุนโปรตุเกสพัฒนาเข็มพิษที่ร้ายแรงเอาไว้ที่หนวด สามารถใช้ได้ทั้งล่าเหยื่อและป้องกันตัวเอง แต่ก็นะครับ พัฒนาอาวุธแต่ไม่พัฒนาสมองก็เหมือนกับการเล่นเกม อาร์ พี จี แล้วก็กดอัพพลังโจมตีอย่างเดียว พบกับทากทะเลนูดิแบรนช์มันจะร่าตัวเองด้วยเมือกที่มีฤทธิ์พรางตัวต่อแมงกะพรุน แล้วก็แดกแม่ง ระบบย่อยของทากเนี่ยก็จะแยกเข็มพิษเอาไว้เก็บที่หนวดตรงแผ่นหลัง แล้วก็เอาไปใช้ได้ตามใจชอบเหยียดหยามกันสุดๆ แต่ผมว่ามันก็สมควรแล้วครับสำหรับถุงพลาสติกลอยน้ำที่ไม่คิดจะอัพค่า INT และอาวุธของสัตว์แบบไหนกันที่อัพค่า INT มาแบบเต็มเปี่ยม อันดับที่ เจ็ด รู้ไหมครับว่าแตนยักษ์เนี่ยมีเกราะที่หนามาก เหล็กในของผึ้งเนี่ยแทงไม่เข้าแน่นอน แตนยักษ์ตัวเดียวสามารถกัดหัวผึ้งขาด สี่สิบ ตัวภายในหนึ่งนาทีทำให้ผึ้งหลายชนิดต้องดูมันทลายรังกินตัวอ่อนต่อหน้าต่อตา แต่ผึ้งญี่ปุ่นบอกว่าเราไม่เหมือนกันเดส มันจะรุมเกาะตัวแตนเอาไว้ นับร้อยๆตัวพร้อมกันเป็นก้อน แล้วก็สั่นกล้ามเนื้อปีกทำให้เกิดความร้อนสะสม แตนยักษ์ที่ทนความร้อนได้ไม่ดีเท่าผึ้งก็ถูกย่างสดตายคาที่ เหมือนกับง่ามไข่ของผมในเดือนเมษา การทำงานเป็นระบบทำให้สัตว์ประเภทอาณานิคมประสบความสำเร็จ แต่ทุกอย่างย่อมมีด้านมืด อย่างในอันดับ หก มดสายพันธุ์ Colobopsis explodens ที่ยกระดับการทำงานขึ้นไปอีกขั้น นี่สัญญาจ้างนะ น้องเก้ากะห้าตุ้ม ปีนขึ้นไปบ้านสวรักษ์สี่ห้าทับเจ็ดหนึ่งอีเนี่ยชอบสั่งส้มตำมากินตอนดึกดึกดื่นดื่นๆแต่เช็คเมนูด้วยตำไตพริกสองเม็ดนะ วันดีคืนดีแม่งสั่งมาหกเม็ดก็อย่าไปเอามา ราชินีไม่กินเผ็ด แล้วตอนเข้าห้องก็ระวังตัวให้ดีๆ มันมีแมงวันอยู่สองตัว ชื่อจอจี้กับปีโป้อาจจะโจมตีเราได้ มีอะไรจะถามไหมสบายๆเราอยู่กันแบบครอบครัว เอ่อสัญญาข้อสุดท้ายนี่อะไรล่ะครับ ถ้าโจรตัวน้องต้องระเบิดตัวเองในยามฉุกเฉินมดงานพวกนี้จะสละชีวิตด้วยการเกร็งหน้าท้องจนผนังลำตัวแตกออก ปล่อยสารพิษเหนียวเหนืดกระจายออกมา แมลงที่โดนก็จะเป็นอัมพาตไม่ก็ตาย แต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตทั้งชีวิตของมดงานตัวเล็กๆตัวหนึ่ง มีประกันสังคมไหมพี่ ไม่ อันดับที่ ห้า เคยคิดไหมครับว่าอะไรก็ตามที่มันเลื้อยๆลื่นๆเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนก๋วยจั๊บ เค วาย เจลลี่หรือปลาไหลมอเร่ปลาปกติเนี่ยเวลางับเหยื่อแล้วก็จะใช้วิธีขยายปากและเหงือกเพื่อดูดเหยื่อเข้าลงคอ แต่ปลาไหลมอเร่มีทรงหัวที่แคบเพราะอาศัยอยู่ตามโขดหินเลยมีแรงดูดพอๆกับพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำสาธารณะมันก็เลยพัฒนาขากรรไกรชุดที่สองเพื่อกระชากอาหารจากปากหน้าลงท้อง คุ้นๆใช่ไหมครับ รู้หรือไม่หนังเอเลี่ยนฉายเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แต่เราเพิ่งมารู้เรื่องขากรรไกรชุดที่สองของปลาไหลมอเร่เมื่อปี สองพันเจ็ด นี่เอง นั่นหมายความว่าปลาไหลเป็นพวกเบียวเอเลี่ยนหรือมีคนที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ไม่กล้าบอกใครฮึม double ปาก เฮ้ยทำไรอ่ะ แต่ปลาไหลมอเร่ก็ยังไม่เป็นที่ผิดหวังของวงตระกูล เท่ากับอันดับที่สี่อย่างงูฮอกโนส งูตัวนี้เวลาคุณไปแหย่ มันจะพยายามแผ่แผงคอที่มันไม่มี แล้วส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อทำตัวเป็นงูเห่า wannabe โดยมีท่า signature เป็นการฉกทิพย์หรือก็คือเอาหัวโขกเฉยๆ ต่อให้กัดจริง พิษมันก็แค่พอๆกับผึ้งต่อย <laughs> งูเห่าเรียกว่าหมาเห่ายังดีกว่า อย่าไปคุยกับคนคนนั้นนะ ได้ข่าวว่าเขาเล่นมุกควายลง YouTube แต่ถ้าคุณยังไม่กลัวมันก็จะแกล้งตายหงายท้องแลบลิ้น บางทีมีขี้แตก เหมือนวิธีจีบหญิงของไอโอบ ว้าวเผาเพื่อนสองคนในคลิปเดียวคบไม่ได้จริงๆ อันดับ สาม เรามาดูเจ้าเวหาอย่างนกฟอลมา มันอาศัยอยู่แถบหน้าผาสูง ซึ่งสัตว์บกไม่สามารถเข้าถึงมันได้ นกฟอลมาก็เลยมีศัตรูหลักเป็นนกพันธุ์อื่นๆที่ใหญ่กว่า เพราะงั้นเวลามันกินอาหารทะเล กระเพาะก็จะคัดแยกน้ำมันเอาไว้ที่ทั้งเหนียวหนักและอุดมไปด้วยโอเมก้า เมื่อมันถูกคุกคามมันก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มึงเก่าเหรอเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกู ฮึ ฮึ ฮึมึงทำอะไรของมึงวะฉันเงียบดีเดี๋ยวกูจัดการเอง โอเคโอเค ฮึ ฮึเอ่อโทษทีนะพี่รอแป๊บนึง ไม่เป็นไร น้ำมันนี้มันจะไปจับกับขนนกทำให้มันบินไม่ได้ และก็ล้างออกไม่ได้เช่นกัน จนต้องจมทะเลตายในที่สุด ถึงจะฟังดูน่าขยะแขยง แต่นกฟอลมามีอายุขัยมากกว่า สี่สิบ ปี แสดงว่าการอ้วกอาจจะเป็นกุญแจสำคัญของการอายุยืน สามคนแล้วนะ อันดับที่ สอง การรวมหลาย ๆ ฟังก์ชันเข้าด้วยกัน เป็นเรื่องปกติของนวัตกรรมใช่ไหมครับ กาแฟ three in one อาจจะสะดวกก็จริง แต่คุณลองมาดูทวารหนักของปลิงทะเล ที่มีหน้าที่ทั้งขับถ่าย สืบพันธุ์และหายใจในเวลาเดียวกัน คุณลองนึกถึงกลิ่นสิครับ แล้วรูทวารมันเป็นอาวุธได้ยังไง เมื่อมันถูกคุกคาม ปลิงทะเลก็จะเกร็งกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง แล้วก็ มันจะพ่นเอาส่วนของลำไส้และท่อหายใจออกมา ซึ่งมีลักษณะเหมือนครีมเหนียวหนึบมาพันตัวศัตรูเพื่อซื้อเวลาหนี แล้วมันก็จะหายใจฉุกเฉินทางผิวหนังแทน โดยมันจะงอกเครื่องในออกมาใหม่ในเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน อันดับที่หนึ่งพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านพบกับ ตัวต่อมรกต ตัวต่อมรกตที่ตั้งท้องเนี่ยสามารถทำให้แมลงสาบที่ตัวใหญ่กว่ามันถึงสองเท่ากลายเป็นซอมบี้ วิธีก็คือมันจะเข้าไปใกล้ๆก่อน แล้วก็ต่อยครั้งแรกเข้าไปที่อกของแมลงสาบทำให้ขาหน้าของมันกลายเป็นอัมพาตแมลงสาบบอกว่านานี้ปึ้งตึง ยาเรยาเร แล้วก็ต่อยครั้งที่สองเข้าที่สมอง <laughs> นี่คือความสามารถพิษของ Emerald Jewel Wasp ที่จะปิดสัญชาตญาณเอาตัวรอดของแกยังไงล่ะ มาซากา หลังจากนั้นแมลงสาบก็จะยืนนิ่งไม่ขยับไปไหน ส่วนตัวต่อจะยืนรอสักพักพอมันแน่ใจว่าพิษทำงานก็จะเข้าไปกัดหนวดแมลงสาบออกครึ่งหนึ่งเพื่อกินน้ำเลี้ยงเป็นการให้รางวัลตัวเอง อารมณ์แบบกินขนมหลังจากทำงานเสร็จอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วมันก็จะจูงแมลงสาบเข้ารังวางไข่ไว้หนึ่งฟองที่ตัวก่อนจะหาหินมาปิดโพรงขังแมลงสาบเอาไว้ และเหตุการณ์ต่อไปนี้ที่ผมจะอธิบายเกิดขึ้นในขณะที่แมลงสาบยังรู้สึกตัวอยู่ เพราะงั้นถ้าใครไม่สบายใจก็อย่ากดปิดนะครับ ความรู้นี้สำคัญต่อการใช้ชีวิตจริงๆ เมื่อไข่ฟักแล้วตัวอ่อนก็จะเริ่มกินน้ำเลี้ยงจากแมลงสาบก่อน จากนั้นก็ค่อยเจาะเข้าไปข้างในไชไปตามตัวแมลงสาบ โดยเริ่มจากไขมัน พอหมดแล้วมันก็จะกินกล้ามเนื้อ สุดท้ายก็เครื่องใน วิธีนี้จะทำให้แมลงสาบตายอย่างช้าที่สุดเพื่อความ fresh ของสารอาหาร โดยใช้เวลา แปดถึงสิบสาม วันกว่ามันจะตาย จากนั้นมันก็จะปั้นดักแด้ในซากแมลงสาบ หนึ่งเดือนผ่านไป ตัวต่อมรกตโตเต็มวัยก็จะออกมาจากโพรง พร้อมผสมพันธุ์และหาเหยื่อตัวต่อไป ต้องโรคจิตขนาดไหนนะครับ ถึงทำให้ผมสงสารแมลงสาบได้ แถมนี่ยังเป็นแมลงที่พบเห็นได้ในประเทศไทยอีกคุณก็อาจจะเคยเห็นมันมาก่อน แต่ถ้าเห็นอีกเนี่ยฝากแจ้งตำรวจจับด้วยนะครับ อย่าให้อะไรแบบนี้มีที่ยืนในสังคมของเรา ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ ผมมีอะไรจะประกาศสักนิดหนึ่ง ช่องผม ห้าพัน sub แล้ว เย้ ขอบคุณทุกๆท่านที่กด sub และสนับสนุนกันมานะครับ เป็นเกียรติมากที่ช่องเติบโตได้ขนาดนี้ และตอนนี้ช่องก็มีระบบ Membership แล้วครับ ท่านที่เป็นสมาชิก TarStory วี ไอ พี ก็จะมีเข็มกลัดโลมาแบบนี้ตามอายุ Member เริ่มแรกก็จะเป็น Blue Dolphin แล้วก็ Red Dolphin African American Black Dolphin นะครับ Black Dolphin พอสมัครครบปีคุณก็จะได้เป็น Gold Dolphin ปลดล็อก skin ทอง เท่สุดๆ ขอให้ช่องอยู่รอดถึงปีเถอะสาธุ และทุกท่านที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็จะมีชื่อเครดิตเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญของช่องอยู่ที่ท้ายคลิป ใจจริงผมก็อยากทำรางวัลสมาชิกให้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้กว่าจะคลอดออกมาได้แต่ละคลิป ผมก็แทบจะกัดพระเบรกอยู่แล้ว ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ